สวัสดีครับ ผมกวินพัฒน์พัชระชัยวัฒน์นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักบริษัท VASAYO นะครับเป็นบริษัทที่พวกเรากลุ่มเวลตี้กรุ๊ปนะครับเข้าไปร่วมทำธุรกิจด้วยนะครับ ต้องบอกทุกท่านอย่างนี้ว่า VASAYO เป็นบริษัทที่มีองค์ประกอบดีมากๆ แล้วก็มี เรื่องที่น่าตื่นเต้นหลายๆเรื่องนะครับที่เขาเข้ามาเปิดในประเทศไทย นะครับอ่ะ VASAYO นะครับเป็นบริษัท network จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก่อตั้งอยู่ที่รัฐยูทาห์ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ประมาณ สาม ปีมาแล้วนะครับทุนจดทะเบียน สองร้อย ล้านเหรียญ นะถือว่าเป็นบริษัทที่มีการเติบโตค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับตอนนี้มีสำนักงานอยู่ สี่ ประเทศนะครับก็คือสหรัฐอเมริกา ไต้หวัน ฮ่องกง แล้วก็ประเทศไทย นะครับอ่ะเพิ่งเริ่มดำเนินการนะครับแต่สามารถขยายธุรกิจได้แล้วในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับเป็นบริษัทที่สามารถทำรายได้ได้ทั่วโลกเลย นะครับทีนี้ความน่าสนใจของ VASAYO ผมจะพูด สาม ข้อก็คือในเรื่องของตัวเจ้าของนะครับก็คือตัวบริษัทแล้วก็ตัวสินค้าแล้วก็แผนรายได้ นะครับอ่ะในเรื่องของตัวบริษัทเนี่ยนะครับ VASAYO เนี่ยนะครับก่อตั้งโดยคุณดารินลาซันนะครับเขาเป็นนักเครือข่ายมืออาชีพมากว่า สามสิบ ปีนะครับเคยร่วมนะครับบุกเบิกบริษัทโมนาวีนะครับเมื่อสมัยนู้นนะครับภายใน ห้า ปีเนี่ยโมนาวีก็ขึ้นบริษัทเป็นพันล้านเหรียญมียอดขายพันล้านเหรียญนะครับแล้วก็ไปร่วมนะครับอยู่ในชุดก่อตั้งยูซาน่าปัจจุบันยูซาน่าก็เป็นบริษัทพันล้านเหรียญไปแล้ว นะครับแล้วตอนนี้ท่านมาเปิดบริษัทของตัวท่านเองโดยที่ท่านมีความเชี่ยวชาญเรื่องอาหารเสริมมากๆนะครับในวันที่จะเปิดบริษัทนะครับท่านก็ได้ทำคลิปออกมาคลิปหนึ่งในการที่จะบอกเพื่อนๆที่รักทั้งหลายว่าตอนนี้นะครับเขาอยากจะเปิดบริษัทของตัวเองแล้วนะครับอ่าใครที่ ชอบคอกันนะครับก็สามารถติดตามเขาได้แต่เขาจะไม่ชวนนะครับจะไม่ชวนโดยตรงนะครับกับเพื่อนร่วมงานเดิมที่อยู่ที่ที่บริษัทเดิมถือว่าเป็น ซี อี โอ ที่น่ารักมากๆคนหนึ่งนะครับอ่าฉะนั้นวันนี้นะครับ VASAYO ได้ก่อตั้งเรียบร้อยแล้วโดยที่มี โดดความโดดเด่นในเรื่องของสินค้าเป็นตัวนำตามความเชี่ยวชาญของเขานะครับสินค้าที่ VASAYO ทุกตัวนะครับเป็นนวัตกรรมไลโปโซม นะครับไลโปโซมคืออะไรครับไลโปโซมก็คือ อ่าเป็นตัวเทคโนโลยีในการเคลือบสารอาหารให้มันสามารถผ่านกรด ย่อยในกระเพาะอาหารได้และก็สามารถดูดซึมเข้าสู่ผนังลำไส้ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปในเรื่องของไลโปโซมกันนิดหนึ่งว่าเป็นแบบไหนนะครับ
Liposomes are double-layered bubbles or spheres comprised of lipids that work wonders when it comes to the advanced delivery and absorption of nutrients. Liposomal protective walls consist of two layers of tiny lipids that form a protective sphere around the nutrient. Nutrients encapsulated in liposomes are now delivered in a form that allows them to pass through the harsh environment of the digestive system intact, cross the villus membrane, and enter the bloodstream.
From there, the liposome connects to the cell and delivers the nutrient. But the benefit doesn't end there. Because the liposome is made of the same material as the cell wall, it becomes part of the makeup of the cell, refortifying it and allowing for proper regeneration in the future. This is the good news your body has been waiting for. MicroLife is the answer to maximize nutrient delivery and finally deliver the raw materials your body needs to perform at its best.
เป็นยังไงบ้างครับ ไลโปโซมจะช่วยให้นะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่ซื้ออาหารเสริมคุ้มค่านะครับซื้อหนึ่งร้อยนะครับได้รับถึงเก้าสิบนะครับไม่ใช่ซื้อหนึ่งร้อยได้รับสารอาหารแค่ยี่สิบนะฉะนั้นวันนี้นะครับสินค้าทุกตัวนะครับของ VASAYO เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวแค่หนึ่งตัวก่อนนะครับตอนนี้นะฮะบริษัทเนี่ยยื่นขออย.ไปประมาณยี่สิบรายการนะครับผ่านมาแล้วแปดรายการนะครับเรื่องเอกสารอย.สคบเนี่ยถูกต้องหมดแล้วนะครับ สินค้าตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับก็คือชื่อวีนูนะครับเป็นสินค้าที่สกัดนะครับเป็นสารสกัดของตัวขมิ้นนะครับทุกท่านคงรู้สรรพคุณของขมิ้นเนี่ยมันดีมากๆเพียงแต่มันไม่ละลายน้ำ นะครับมันไม่เข้ากับน้ำทำให้เรากินขมิ้นเข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยได้ได้ได้ประโยชน์เอาง่ายๆเขาก็เลยมีนวัตกรรมในการที่จะสกัดขมิ้นและให้มันเข้ากับน้ำเนี่ยสารพัดวิธีการนะครับ VASAYO เป็นหนึ่งในบริษัทที่ทำได้นะครับสกัดขมิ้นได้เป็นไมโครเจลนะครับสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแส เลือดได้เลยนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับเราดูตัวอย่างในเรื่องของวีนูที่เขาเรียกว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยในการต่างประเทศเขาเป็นยาสามัญประจำบ้านนะแต่ในไทยต้องขออนุญาตเป็นอาหารเสริมนะครับเขาช่วยในเรื่องอะไรครับการอักเสบทั้งระบบในร่างกายนะครับปวดบวมแดงร้อนอักเสบในหลอดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดขอดหรือพวกริดสีดวงเนี่ยหลอดเลือดอักเสบหรืออักเสบภายนอกพวกผิวหนัง นะครับเป็นสิวเป็นเป็นอะไรนะเป็นสะเก็ดเงินอะไรพวกนี้นะครับสารพัดที่เขาจะดูแลได้นะครับภายในคือปวดข้อปวดเข่าปัญหาการอักเสบทั้งร่างกายหรือเรียกว่าต้านอนุมูลอิสระ นะครับวันนี้ผมจะพูดในเรื่องที่บริษัทได้ไปทดลองมาแล้วคือในเรื่องของสะเก็ดเงินนะครับทุกท่านดูภาพตามนะครับว่าสะเก็ดเงินมันเป็นโรคที่รักษาหายยาก แล้วหมอเขาฟันธงไว้แล้วว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ไม่หายขาดฉะนั้นวันนี้คนที่เป็นสะเก็ดเงินก็เลยเป็นแล้วเป็นอีกบางคนก็เป็นรักษาไม่หายทีเป็นมาเป็นสิบปีนะครับทุกท่านดูภาพตามนี้นะครับวันนี้นะครับทุกคนที่เป็นสะเก็ดเงินแล้วได้ทดลองกินนะครับตัววีนูไปนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับอ่ะดูนะครับในเดือนที่หนึ่งนะครับชายคนนี้นะครับเป็นสะเก็ดเงินทั้งตัวเลยนะครับรักษามาหลายปีมากหมดเงินนะครับหมดเงินแล้วหมดเงินอีกจนเป็นหนี้แล้วนะครับอ่าก็ยังทำให้ร่างกายเราไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับฉะนั้นนะครับกินวีนูไปนะครับเดือนแรกนะครับวิธีการกินก็คืออ่าปั๊มเข้าไปในปากนะครับ เช้าสี่ปั๊มตอนเย็นอีกสี่ปั๊มนะครับหนึ่งเดือนท่านดูภาพ เห็นไหมครับมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากนะครับกินไปเรื่อยครับเดือนที่สองเห็นไหมครับ กินไปเรื่อยครับเดือนที่สาม เปลี่ยนแปลงไหม สินค้าเห็นผลไหมครับเดือนที่สี่กินไปเรื่อยครับ แทบจะหายเลยนะครับเดือนที่ห้าทุกท่านดูสิครับว่าชายคนนี้ชีวิตเขาดีขึ้นไหม วันนี้ถ้าถ้าเป็นตัวท่านแล้วท่านมีการเปลี่ยนแปลงจากปัญหาสุขภาพที่ท่านแบบหมดหนทางแล้วภายในห้าเดือนท่านเหมือนเกิดใหม่เลยหรือท่านรู้จักใครที่เขามีปัญหาด้านนี้หรือญาติเรา นะครับเหมือนเราได้ไปช่วยเขาเกิดใหม่เลยนี่คือแค่เคสเดียวนะครับเรายังมีเคสหนักๆอีกหลายๆเคสนะครับที่จะทยอยออกมาแต่วันนี้เราจะให้ทุกท่านแค่ดูว่ามันเป็นสารอาหารนี่แหละแต่มันสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่สารอาหารที่วิเศษวิโสมาจากต่างดาวดาวอังคารอะไรไม่ใช่ครับขมิ้นเนี่ยแหละนะครับแต่มันมีตัวตัวสูตรของมันมีการผสมนะครับในเรื่องของเห็ดชิตาเกะนะครับ resveratrol นะครับรวมทั้งขิงสารพัดคือ คือส่วนประกอบมันเป็นยาทั้งหมดเลย นะครับฉะนั้นวันนี้สินค้าของ VASAYO ผมบอกเลยว่าเจ๋งมากๆแล้วราคาไม่ได้แพงนะครับดูแลร่างกายแบบนี้หลักพันเองนะครับหลักพันต่อเดือนนะครับประมาณสัก สองพัน สองพัน ต่อเดือนแล้วหายแบบนี้ดีขึ้นแบบนี้โอเคไหมนะนี่คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ นะครับอ่ะในส่วนของตัวบริษัทที่ผมบอกไปนะครับเขาเติบโตมาสามปีแล้วเขามีโปรฟงโปรไฟล์มีการท่องเที่ยวนักธุรกิจต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวลองไปลองเราไปลองดูคลิปนี้กันครับ เกี่ยวกับเรื่อง VASAYO เป็นยังไงครับ น่าตื่นเต้นไหมครับ บริษัท VASAYO เปิดมาได้ประมาณสามปีนะครับอ่าเริ่มขยายไปหลายๆประเทศแล้ว ฉะนั้นวันนี้องค์ประกอบที่จะทำให้ VASAYO ขยายได้เร็วเนี่ยอีกข้อหนึ่งเลยคือเรื่องของแผนรายได้ ซึ่งผมบอกว่าแผนรายได้ที่เนี่ยว้าวมากๆนะครับ มีแผนรายได้อยู่แปดข้อ แต่คลิปที่แล้วผมรีวิวไปสองข้อ รีวิวแค่สองข้อเลยก็คือค่าแนะนำกับโบนัสทีม หรือบ้านเราเรียกจับคู่ ฉะนั้นวันนี้แค่สองข้อ ผมก็บอกว่ามันแตกต่างกับที่อื่นเลยนะ วันนี้ใครที่เป็นนัก นักธุรกิจที่มองในเรื่องของการลงทุนแล้วได้กำไร ผมบอกว่าที่ VASAYO ให้คุณ แน่นอน ใครเป็นสาย network ทำธุรกิจแล้วอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆนะครับ VASAYO ก็เป็นที่ที่คุณจะต้องเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้โครงสร้าง binary ง่ายมากนะครับหนึ่ง แล้วก็แตกสองนะครับ เราแนะนำซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน แค่นี้ก็การเริ่มต้นได้แล้วนะครับอ่าแล้วพอชั้นที่สองของเรานะครับ ซ้ายคนนี้ขวาคนนี้ไปแตกสองนะครับ รายได้ก็กลับมาที่เรา เรียกว่าเกินเงินลงทุนแล้ว ทำงานแค่สองชั้น เราจะมีรายได้เกินเงินที่เราเปิดแพ็กเกจลงทุนไป ตอนนี้ผมยังไม่เจอบริษัทไหนที่ทำแค่สองชั้น แล้วได้ทุนคืนเอาง่ายๆ นะครับ ที่นี่ได้ทุนคืนได้ของแถมเยอะแยะมากมาย วันนี้ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อยากจะดูแผนรายได้นะครับ แผนรายได้คร่าวๆ ดูที่ลิงก์ข้างล่างได้ แต่ถ้าดูแบบ full option นะครับ ทั้งหมดเลยติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณนะครับ แล้วเรามาทำโปรเจกต์นะครับ หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อย ฝัน มีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนไปด้วยกันนะครับ